ในส่วนของสมาคมกีฬาตะกร้อแห่งประเทศไทยนะครับก็เตรียมจัดตะกร้อชิงถ้วยพระราชทาน 2 รายการใหญ่นะครับในเดือนสิงหาคมและมีการบรรจุตะกร้อ 4 คนเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ สมาคมกีฬาตะกร้อแห่งประเทศไทยนะครับเตรียมจัดการแข่งขันตะกร้อชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานมวก.ครั้งที่ 46 และตะกร้อชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครั้งที่ 36 ประจำปี 2568 ภายในงานมีนายบุญชัยหล่อพิพัฒน์ประธานสหพันธ์ตะกร้อนานาชาติและอุปนายกสมาคมกีฬาตะกร้อแห่งประเทศไทยพันตำรวจโทสืบศักดิ์ผันสืบกรรมการและเลขานุการกีฬาตะกร้อสำนักงานตำรวจแห่งชาติในฐานะผู้แทนประธานจัดการแข่งขันนายวีระเดชสมปิตะเลขานุการฝ่ายจัดการแข่งขันและอุปนายกสมาคมกีฬาตะกร้อแห่งประเทศไทยร่วมในงานแถลงข่าวครั้งนี้ด้วยครับ
ซึ่ง
ความครับ
ความพิเศษของทั้งสองรายการนะครับก็จะมีการบรรจุการชิงชัยตะกร้อ 4 คน ทั้งรุ่นประชาชนและเยาวชนเป็นครั้งแรก โดยรายการแรกตะกร้อชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานมวก.ครั้งที่ 46 เนี่ยจะจัดวันที่ 5 ถึง 11 สิงหาคมนี้ที่แฟชั่นไอแลนด์รามอินทรานะครับมี 5 รายการก็คือเซปักตะกร้อประชาชนชายทั่วไปทีมชุดชิงถ้วยพระราชทานเซปักตะกร้อประชาชนหญิงทั่วไปทีมชุดตะกร้อ 4 คนเยาวชนชายชิงถ้วยพระราชทานตะกร้อ 4 คนเยาวชนหญิงแล้วก็ตะกร้อลอดห่วงไทยรุ่นประชาชนชายทั่วไปชิงถ้วยพระราชทานรวมทุกประเภท 78 ทีมอันนี้คือรายการแรก
ครับ ส่วนตะกร้อชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ครั้งที่ 36 นะครับในระหว่างวันที่ 20 ถึง 26 สิงหาคมแบ่งเป็น 17 รายการมีทีมเข้าร่วมทั้งหมด 410 ทีมนะครับที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์รามอินทราครับ
ผมคิดว่า 400 กว่าทีมเนี่ยเราจะได้นักกีฬาใหม่ๆในการที่จะสามารถเป็นเด็กรุ่นใหม่มาเป็นทีมชาติเนี่ยเยอะมากนะครับก็นี่ก็จะเป็นการบ้านของสมาคมที่จะต้องไป ส่งผู้ฝึกสอนนะครับส่งคนไปดูแมวมองตัวไหนที่ มีแววมีรูปร่างที่ดีนะครับแล้วก็ มีไหวแววที่ดีเนี่ยมีผลงานเนี่ยผมเชื่อว่าก็จะเป็นกำลังหลัก ในทีมชาติต่อไปนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เราก็ต้องยอมรับนะครับนักกีฬาของเราเนี่ยก็มีส่วนหนึ่งอายุมาก ส่วนหนึ่งก็จะเป็นเยาวชนที่ต่อเนื่องกันมาแต่ว่าถ้าเรามองไกลๆเนี่ยครับผมเชื่อว่าในการแข่งขันปีนี้นะครับซึ่งทางฝ่ายจัดเนี่ยได้ออกแบบ ให้มีการแข่งขันในภูมิภาคต่างๆเนี่ยมันก็เหมือนเราเอารายการสำคัญสำคัญไปลงแต่ละจังหวัดทำให้เด็กๆเนี่ยตื่นตัวแล้วก็รอบๆจังหวัดต่างๆเนี่ยก็ได้มาร่วมแข่งขันง่ายขึ้นซึ่งที่ผ่านมาเราจัดแต่ส่วนกลางก็จะได้นักกีฬาส่วนหนึ่งที่เป็นสโมสรเป็นโรงเรียนหลักๆส่งเข้าร่วมแข่งขันนะครับอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้มาแต่ผมคิดว่าในปีนี้ที่เราส่งแต่ละจังหวัดภูมิภาคเข้าไปแล้วก็มาแข่งส่วนกลางเนี่ยผมว่า อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากในการที่เอาทัวร์นาเมนต์เนี่ยไปให้เด็กๆเล่นนะครับแล้วก็เราก็จะได้เห็นตัวเด็กมากขึ้นนะครับเราก็จะได้ คัดตัวจากเราคัดหลักร้อยต่อไปผมเชื่อว่าก็เป็นหลักพันนะครับใน400กว่าทีมเนี่ยก็เป็นพันกว่าคนอยู่แล้ว
เดชสมปิตะเลขานุการฝ่ายจัดการแข่งขันและอุปนายกสมาคมกีฬาตะกร้อนะครับก็เปิดเผยว่าปีนี้เนี่ยในรุ่นเยาวชนมีทีมเข้าร่วมมากกว่า 300 ทีมทีเดียว และจะแข่งขันรอบคัดเลือก 4 ภูมิภาคด้วยกัน ภาคกลางและตะวันออกแข่งที่สุพรรณบุรี ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่นครพนม ภาคใต้ที่นครศรีธรรมราช และภาคเหนือที่พิษณุโลกนะครับ 1-3 สิงหาคมนี้ครับและจะหาทีมเข้ารอบชิงแชมป์ประเทศไทย 20-26 สิงหาคมนี้ครับ